มูแล้วรวยเพราะพญานาคให้โชคค่ะ จะเป็นคุณหรือเปล่าอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่โค้ชตั้งใจมากๆที่จะนำมาฝากทางหน้าจอแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ถามกันเข้ามาว่าวันนี้นะคะ ต้องการที่จะค้าขายร่ำรวยนะคะ แล้วก็บังเกิดมหาเสน่ห์เนี่ยจะมูอะไรดีนะคะ โค้ชแนะนำให้เข้าไปที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ของโค้ชค่ะ แล้วแจ้งกับแอดมินว่ามูกฤษณามหาเสน่ห์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้าลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เข้าไปที่ CoachPloy สองเก้า แล้วแจ้งกับโค้ชโดยตรงนะคะว่ามูกฤษณามหาเสน่ห์ค่ะ เมื่อบูชาแล้วนะคะ โค้ชจะบอกคาถาและวิธีบูชาให้สำเร็จปังๆเฮงๆทุกคนเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาทราบถึงคนที่ขอพรพญานาคแล้วรวยนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีกุม ราศีกัน ราศีตุล และราศีธนูค่ะ หากว่าคุณพร้อมรับความปังความเปรี้ยงแล้วอย่าลืมกดแชร์ไปเลย